โอเคครับผมก็อยู่กับเกมวันพันแมวนะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ID SV ที่ 430 นะครับ เป็น ID ยังไงดี top ละกัน top นะครับผมไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เด็กเต็มเซิร์ฟเลยอ่ะพอพูดถึงเด็กแล้วนี่ไง หล่อเท่ปะ โอเค เริ่มที่พลังนะครับ 708,000เลเวล 95 อันดับลานประลอง 60 ครับผม อันดับพลัง 52ผ่านด่าน 41 ตัวละครสุดแกร่ง 53 กิวอันดับ 1 ครับผมก็เรียกว่าอันดับสวยเลยนะครับ ตัวละครระดับ SSR แล้วก็ SSR Plus นะครับผมบาคุซันโซนิกราชาทะเลลึกพริพริสเนอร์ราชาใต้ดินดาร์ชายแห่งท็อปมาสเตอร์คาบุโตะจักรพรรดิเด็กโบลอสวัคซีนแมวโจเซ่โซนิกร่าง 2 ฟุบุกิ SSR ครับผม โอเค ของดองล่ะมีตัวดำนะครับ 41 ใบ ตัวเฉพาะ 63 ใบเรียกว่ามีนิดๆหน่อยๆแต่ตัวเฉพาะนี่เยอะเลย ตัวดำนิดหน่อยแล้วกัน สามารถซื้อได้อีกหรือเปล่าขอดูก่อนนะครับ ซื้อได้อีก11 ใบนะครับ เป็น 52 ใบ ก็เรียกได้ว่าพอมีให้อยู่ โอเค ต่อไปตัวละครนะครับผมบาคุซันนะ เริ่มที่ไอเทม 2 ดาวตา 2ครับ เป็นเซตโจมตีล้วนๆเลยโซนิกนะครับผมความเร็ว speed ล่ะการ์ด buff กี่แถวอุ้ย2แถวนะ ก็เรียกได้ว่าเร็วอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับพลังก็ อีกแถวเดียวก็จะได้ครบนะครับผม ความเร็วอยู่ที่ 940 นะไอเทม 2 ตา 3 นะ โจเซ่ไอเทม 2 ตา 2 ครับ เป็นเซตนักมายากลเหรอเนี่ย อะไรอ่ะ กระตุ้นต้านทานจะนำ damage ที่ 10% ไปฟื้นฟูเป็น HP โอเคประมาณนั้นเพิ่มพลังโจมตีตัวเองอีก 8% ฟุบุกินะครับผมเป็นโจมตีความเร็ว 1 ชิ้น ไอเทม 2 ตา 3 ดวงไอเทม 2 ตา 4 เลยนะครับ เรียกได้ว่าสะท้อนดีๆเลยเป็น HP เด็กนะครับผมเป็นโจมตีความเร็วนะครับไอเทม 2 ตา 3มีโบลอสนะครับไอเทม 2 ตา 2นะตัวตีบอส น่าจะเป็นตัวตีบอสเราแหละ หน้ากากหวานก็มีนะครับผม ขอจัดทีมก่อนเราจะไปดวลกับเพื่อนในกิลด์ผมเห็นจักรพรรดิเด็กความเร็วเยอะอยู่นะ ถ้าความเร็วเยอะ ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะโจเซ่ปืนใหญ่สูญสลายอะไรแบบนี้ลองดูแล้วกัน ขอที่ใช้ก็เป็นคอเด็กพูดถึงมีชิ้นมี 3 อันนะครับผมมี 3 อัน แล้วโบลอสล่ะมีลูกแก้วยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีลูกแก้วโอเค เดี๋ยวไปดวลกับเพื่อนในกิลด์เลยแล้วกันนะครับผม ดวลกับใครก่อนดีเรา 780,000ใช่ปะ 701,000น่าสนใจนะครับมีเกวินแล้วก็มีฟุบุกิ HSR นะ ส่วนเรามีโซนิกที่แบบ5ดาวอ่ะ5ดาวคือ buff ความเร็วแล้วนะครับผม buff ความเร็วให้แล้วเราก็น่าจะโหดแหละ โอเคเงาสี่ศพครับผมจึบชับจึบชับเรียบร้อยครับผมจับตายฟุบุกิไปเลยเกวินเตะมานะครับ ฟุบุกิครับผมพายุข้าง เป็นไงโอ้โหตัวหน้าแทบจะหายเลยทีเดียวแต่เกวินโหดอยู่นะครับผมเลือดเยอะอยู่ปืนใหญ่สูญสลายครับผม เรียบร้อยหายไป2ตัวครับได้พลังงานมาจักรพรรดิเด็กจะออกต่อหรือเปล่าไม่ต่อนะครับผมเตะวายุสลาตัน ตันจักรพรรดิเด็กเราไปครับโดนสะท้อนไปด้วยสาหร่ายอันติโอเคโดนสะท้อนไปครับ นิดนึงอ่ะนิดนึง ราชาใต้ดินยังไม่จบนะครับนะเนี่ย ยังไม่จบอีกนะเนี่ย สะท้อนไป ดวงครับผมฮิวหน่อยอะ หมัดฮุกอาชูราครับ เป็นไงตายไหมไม่ตายไม่เป็นไรครับผม โดนตีสวนโดนสะท้อนก็ยังไม่ตายอ้าวกลับมานะครับผมลืมไปเลยว่าเรามีบาคุซันที่กลับมาได้ฝังสี่เงาครับ โอเคโดนคำสาปไปเหลือแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็พายุข้างครับผมไม่น่ารอดนะ พูดถึงเป็นคอสตูมด้วยนะเนี่ยอ่ะโอเค ชนะแบบชิวๆ เอาเท่าไหร่ดี8.3 ล้านล่ะ ทัตสึมากิใกล้เคียงนะครับผมตัวละครสูสีนะ แต่เรามีโซนิกอ่ะก็น่าจะแบกไหวอยู่นะครับ ผมกลัวก็แค่วัคซีนแมวกับทัตสึมากินี่แหละกลัวสุดก็วัคซีนแมวไปถ้าทัตสึมากิได้เปิดก่อนอ่ะ โอเคเงาสี่ศพไปเรียบร้อยครับผมหน้ากากหวาน ฟุบุกิครับผมพายุนรกพี่กับน้องสู้กันครับ เป็นไงวัคซีนแมวไม่ตายน่าเสียดายจริงๆแล้วก็ปืนใหญ่สูญสลายครับผม โดนคำสาปไปนะครับ1ตัว โอ้โหทัตสึมากิเลือดเหลือเยอะอยู่เลยเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ โดนสะท้อนไปนะ โดนสะท้อนไปนิดหน่อยบอลทองตีโดนสะท้อนไปอ้าวเราเนี่ยอ้าวจะตายหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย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 เรียบร้อยครับผมบาคุซันเอาด้วงตาย เฮ้ยตายแบบรัวๆเลยนะเนี่ย โอ้โห บาคุซันกลับมาครับตอนนี้ ฝังสี่เงาจะไหวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ เงาสี่ศพของเราอ้าว โจเซ่ ไม่รอดไม่รอดทัตสึมากิครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้า เรายังเหลือบาคุซันอยู่นะครับจะได้ออก จะได้อันติหรือเปล่าแหละประเด็น พายุข้างครับผม โอ้ยโอ้ยตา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 ย1 ต่อ 3นะเนี่ย โอเคเงาสี่ศพครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับถ้าทัตสึมากิตายก็น่าจะรู้เรื่อง อุ้ยอุ้ย เบาได้เบาอ้าวเลือดเด้งเลือดเด้ง เลือดเด้งนะครับผม เข้าสู่รอบที่4ไม่ยอมตายนะครับโซนิกของเราเงา4ศพครับ ทึบทับทึบทับติดไม่ย่อท้อทัตสึมากิ ตีธรรมดามาโอ้โหถ้าไม่มีไม่ย่อท้อนะ คือเราชนะแต่ทีมถ้าจะทีมดีๆเราชนะชัวร์ๆนะครับแก้มือได้ปะ เนี่ยแค่เปลี่ยนตำแหน่งตรงนี้เราก็ชนะแล้วผมกล้าพูดเลย จัดการวัคซีนแมวไปคือปัญหานี่คือเป็นศูนย์อะโอเค สู้กับคนเดิมนี่แหละขอแก้มือก่อนนะครับผม ค่อยไปสู้กับคนใหม่นะอะลองสู้ดูครับ จัดการวัคซีนชีวิตก็เปลี่ยนไปเลยอะโอเคมา เงาสี่ศพครับผม ชึบชับชึบชับไปโอเค เรียบร้อยครับผมวัคซีนแมวตัวปัญหานะครับพายุข้างครับผมฟุบุกิ เป็นไง ทัตสึมากิเลือดเต็มนะครับผมเด้งขึ้นมาปืนใหญ่สูญสลายครับโจเซ่ บอลทองโดนคำสาป ทัตสึมากิครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าแน่นอนครับผมไม่มีวัคซีนแมวเราไม่กลัวแล้วนะครับ โดนสะท้อนไปนะเรียบร้อยครับผมบอลทอง หน้ากากหวานตีธรรมดามา ยืนสบายอยู่นะครับ หมัดฮุกอาชูรา โอเคเด้งเลือดกลับคืนมา ดาร์กชายครับผมตีธรรมดามาโอเคโดนสะท้อนไปครับเรียบร้อยครับโดนสะท้อนตายบาคุซันกลับมานะครับรอบที่2แล้วเงาสี่ศพครับผม ชึบชับชึบชับไปโอเค ฟูบุกิไปขอแรงๆหน่อย พายุข้างครับผม ดาร์กชายยังยืนได้อยู่นะ ยังเหลือการโจมตีของโจเซ่เตะไปหิวเลือดมานิดหน่อย ทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ วักเอ้ยพูดถึงแล้วมาอันนี้มาทำไมเนี่ยบาคุซันมาแล้วก็ตายนะ โอเค เข้าสู่รอบที่3ครับผมโซนิกไปครับ ฝังสี่เงาไปเรียบร้อยหรือเปล่าไม่เรียบร้อยยังเหลือการโจมตีของฟุบุกิครับผมพายุข้าง เป็นไงเป็นไงตายนะครับยังเหลือการโจมตีของโจเซ่นะเตะไปธรรมดาไม่ยอมตายนะครับสำหรับทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้า ตึงอยู่นะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ตึงนะ เข้าสู่รอบที่4ครับผมตัวละครเรายังเหลือครบนะแต่ถ้าถึงรอบ <laughs> ไอ้2ตัวนี้น่าจะตายหรือเปล่าถ้าถึงรอบของตัวเองก็ชนะไปได้นะครับ ขออีกรอบแล้วกันนะครับผมดวลกับใครดี8,600,000เราจะไหวหรือเปล่าคอปู่บอมไม่น่าไหวนะ ถ้าคอปู่บอมนี่ไม่ไหวเลย8,900,000ล่ะ8,900,000โบลอสอันดับ7เขาน่าจะใช้ทีมหลอกนะ9,300,000ล่ะ โอ้โหอันดับ3เรากิวอันดับ1เลยสู้ยากหน่อยนะครับ9,500,000คนนี้อ่ะ คอปู่บอมเหรอแต่เขาตัวตีเดี่ยวเอ้ยตัวตีหมู่เขาไม่ค่อยโหดลองสู้ดูก็ได้อะแต่ไม่หวังจะชนะนะ แต่ไม่หวังจะชนะเท่าไหร่นะครับคอปู่บอมด้วย โอเคมาเงาสี่ศพครับผมชึบชับชึบชับไป เป็นไงหายไปเกือบเกือบครึ่งหลอด เอ้าไม่ติด critical เฉยเลย ฟุบุกิเราอด ulti เลยปืนใหญ่สูญสลายครับผม โดนคำสาปไป1ตัวนะครับ เงาสี่ศพมาเหมือนกัน อู้ฮือตาย ไม่รอดอย่าไปสู้เลยคอปู่บอมนะครับ เราไม่น่าโลภเลยไม่ใช่กดข้ามชนะอ่ะไม่ใช่นะครับผม ก็แพ้ไปอย่าสู้เลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลย ตีบอส ตีโบรอสละกัน พลัง5ล้านเองเราจะตีโบรอสเลยเหรอ damage น่าจะได้ไม่จัดจ้านนะ แต่ว่าเซตนี้เหมือนเอาไปตีเกริวมากกว่าตีเกริวไปละกันนะครับผมง่ายๆดี ตัวที่ให้ ulti ก็3ตัวนี้นะครับแต่โบลอสไม่น่ายืนไหวนะ หรือว่าจะยืนไหวอยู่ โอ้โหยืนไหวอยู่นะครับผมเงา4ศพไป ชึบชับชึบชับโอเค damage ไป9ล้าน8ตีธรรมดาโดนรับ damage ไปผมน่าจะเอาตัวบทขยี้มาด้วยนะ ลืมนะครับผมรีบไปหน่อย โดนคำสาปไปโอเค รอบที่2ครับผมเรียบร้อยครับโบลอส เงา4ศพครับฝัง4เงาชึบชับชึบชับไป10ล้านครับบาคุซันจะทำ damage ได้เท่าไหร่มือมีดขุมนรก2ล้าน1นะโอเคเดี๋ยวกดข้ามเลยแล้วกัน โอเคการตีบอสก็ไม่มีอะไรยากมากมากนะครับผมอ่ะโอเค เริ่มก็ทำ damage ได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้130ล้านประมาณนั้น โอเคก็ ID นี้ขายที่400บาทนะครับก็แน่นอนโซนิก ก็อย่างที่เห็นนะครับ buff ความเร็วให้กับเพื่อนนะครับผมก็สบายๆเลย แต่ติดตรงไม่มีคอแต่ว่าก็ด้วยราคานะครับแล้วก็ตัวละครที่สวยแล้วก็มี costume ตัวพิเศษ4ตัวเลยนะครับ1 2 3 4ประมาณนี้ ก็400บาทใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
8 8.